สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่บ้านใจสุด จัดชุดจัดเดี่ยวของมันมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากหนึ่ง อี พี และก็มีเพียงแค่หนึ่งคู่ ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ฟุตบอลแข่งขันเยอะ แต่เป็นในส่วนของบอลถ้วย ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีก ซึ่งแน่นอนครับมันก็เป็นทีมแบบรอบแรกๆอ่ะ ทีมกระจุ้งกระจิ้ง แทบไม่รู้จักฟอร์ม แทบไม่รู้จักนักเตะ แทบไม่รู้จักอะไรเลย นั้นก็มีเพียงแค่ข้อมูลพื้นฐานทั่วไป นะครับ แต่ว่าก็ดูแล้วเพื่อลดความเสี่ยง ใช้คำว่าลดความเสี่ยงในการลงทุน คัดมาแค่คู่เดียวครับ คู่ที่ดูแล้ว มีความ ใช่สุดในเรื่องของพูลและแฮนดิแคปจากบรรดาเจ้าทั้งห้ารายนะ ที่ค่อนข้างนิ่ง ไม่ขยับขึ้นขยับลง ก็คือลินฟินกับวันรัตเนีย นะลินฟินกับวันรัตเนียนะครับ ห้ามพลาดในการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วย ขอบคุณมากๆครับ เรามาดูกันครับข้อมูลสองพูลด้วยแฮนดิแคปครับลินฟิล หรือลินฟินก็ได้ลินฟิลก็ได้นะครับ กับวันรัสเนีย นะศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกแข่งขันกันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า สนนราคาให้เจ้าบ้านไปต่อที่ครึ่งลูก ลินฟิลเป็นทีมในไอร์แลนด์เหนือนะ เป็นทีมในไอร์แลนด์เหนือดิวิชั่นหนึ่งในไอร์แลนด์เหนือ ก็ถือว่าผลงานก่อนมาเริ่มต้นเกมนี้เนี่ย อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เพราะว่าผลงานทางเกมหลังสุดนั้นชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ในขณะที่วาลัสเนียครับเป็นทีมจากแอลเบเนีย นะแอลเบเนียดิวิชั่นหนึ่งเหมือนกัน นะผลงานก่อนมาเริ่มต้นเกมนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ไม่ขี้เหร่เลยแหละ ห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง นะก็ถือว่า ทั้งคู่เนี่ย เป็นเขาเรียกอะไร เป็นทีมหัวตารางของลีกของตัวเอง ก็เรียกว่าฟอร์มกำลังดีอ่ะ มีความมั่นใจ เอ่อ อย่างไรก็ตามเกมคู่นี้ถ้าเราจะมองกันถึงคำว่าไอร์แลนด์เหนือ กับแอลเบเนียก็ดูแล้วมันก็ไม่ห่างนะ ชื่อชั้นทีมชื่อชั้นลีกดูก็ไม่ได้แตกต่างวัดลำบากจริงๆ แต่อะไรก็ตามอย่างที่บอกครับว่า ตัวพูตัวแฮนดิแคปดูจะนิ่งที่สุด ก็คือมันไม่ขยับไปขยับมามันอยู่อย่างเงี้ยมาตั้งแต่ ช่วงบ่ายๆแล้วแล้วก็ลากยาวมาถึงเย็น นะมันก็ยังอยู่อย่างนี้อยู่ นะครับก่อนที่จะบันทึกเสียงนะ ค่อนข้างนิ่งที่สุดแล้วอย่างคู่อื่นเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีขยับซ้ายมั่งเดี๋ยวออกขวามั่ง เดี๋ยวจากที่ลงห้าเจ้าเหลือแค่สามมั่งอะไรมั่ง แต่เนี่ยนิ่งสุดแล้วก็เลยมาฝากกัน ซึ่งในส่วนของราคาพูเนี่ย เจ้าทั้งห้ารายก็เชื่อใจลินฟินปรับราคาลดลงหมดเลย นะลดลงหมดเลยเชื่อใจเจ้าบ้าน ช่องเสมอเพิ่มขึ้นหมดเลยช่องทีมเยือนวันรัสเซียเพิ่มขึ้นหมดเลย นะครับเพราะนั้นภูวันนี้เลือกข้างชนะเลือกอยู่กับเจ้าบ้านไม่โกเหลี่ยมเสมอไม่โกเหลี่ยมแพ้ ชัดเจน แฮนดิแคปครึ่งลูก ก็มีสี่จากห้าราย นะสี่จากห้ารายปรับราคาลดลงในภาคฝั่งเจ้าบ้านบอลต่อ ซึ่งนี่คือจุดเดียวที่มันมีการขยับเพราะเดิมที่มันเป็นห้ารายเลยนะ ห้ารายเชื่อใจเจ้าบ้านบอลต่อหมดเลยแต่อยู่จู่ก็มีรายหนึ่งที่ปรับสวนขึ้นมาเป็นลูกศรสีเขียว แต่ว่าที่เหลือก็ยังเป็นเสียงข้างมากครับสี่ต่อหนึ่ง และที่สำคัญ ในช่องบอลรอห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยยังคงปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยเพราะนั้น คู่นี้แฮนดิแคปนี้วางใส่ต่อลินฟิลครับ ทีมจากไอร์แลนด์เหนือครับที่เจอกับวาลัสเซียครับ นะทีมจากไอร์เมเนียนะต่อราคาครึ่งลูกแต่กันตอนตีหนึ่งสี่สิบห้า คู่เดียวเลยมาฝากคู่เดียวเลยนะครับลดความเสี่ยงทุกประการนะครับกับบอล ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบแรกๆแบบนี้นะความเสี่ยงมันสูง วางใส่ต่อลิเวอร์พูลครับเป็นทีเด็ดตัวแรกสุดสิบดาว นะก็ขอให้เราโชคดีเจอทีวันในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ